สวัสดีค่ะ พบกับสถานีไซฮาเตะ รถไฟสายสนธยานะ หรือเวอร์ชัน DLC นั่นเอง ครั้งที่แล้วเราบอกว่าเราค้างที่คำคำหนึ่งนะ คือคำว่าสุญญตา ซึ่งคำเนี้ยมันแปลว่าความว่างเปล่านะ หรือสภาวะไร้ตัวตน ซึ่งก็จะเป็นรูปที่3เนาะ แต่อันเนี้ยรูปมันไม่มีแล้ว เราก็เลยจะมาดูรูปปัจจุบันกันเนาะ ว่าอันนี้เป็นอะไรกันบ้าง ช่อดอกไม้แห่งความทรงจำนะ หนูชอบภาพนี้ เป็นท้องฟ้าตอนพระอาทิตย์ตกดิน มีดอกไม้สีขาวด้วย พี่จ๋าว่าสวยไหม เอ๊ะ ก็ธรรมดานะ ก็ดอกไม้เป็นของชอบของผู้หญิงนี่ จริงเหรอ แต่หนูคิดว่าพวกของที่ชอบไม่ควรมีการแบ่งเพศหรอกนะ การซื่อตรงต่อความรู้สึกของตัวเองต้องมาก่อนนะ หมายความว่ายังไงกัน อ่ะ มาดูภาพที่2กันนะ หวนคืนสู่ท้องทะเลเหรอ ชอบภาพนี้จังเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะรวมกันเป็นหนึ่ง แล้วกลับสู่ทะเลสีครามอันว่างเปล่างั้นเหรอ กลับสู่ทะเล หมายความว่ายังไงเหรอ เพราะบรรพบุรุษของทุกสิ่งคือจุลินทรีย์ในทะเลไง ทั้งเธอทั้งฉัน แล้วก็ทุกคนด้วย เอ๊ะ งี้เองเหรอ แต่หนูว่ายน้ำไม่เป็นนะ น้อง น้องโคตรใส่เสื้ออะ ไม่ใช่อย่างนั้น ช่างมันเถอะ อ่ะ เอาเป็นว่าเรากินอะไรเสร็จแล้วเนาะ เราก็เดินทางกลับห้อง ประตูมันคงติดตั้งไม่ดีนะ มันถูกล็อกอยู่ ถ้าเราสอดกระดาษแผ่นหนาๆเข้าไปในช่อง มันก็สามารถเปิดประตูได้นี่นา เหมือนมันจะยาวไม่พอนะ หนูว่าเราต้องหาอีกฝั่งหนึ่งมาด้วยนะ แปลไทยมันจะแปลกๆนิดนึง ก็คือเหมือนกระดาษที่เรามีอะ ตอนเนี้ยมันไม่พอเนาะ ซึ่งเราดู อ็อบเจกต์ ตรงนี้ นี่เรามีชิ้นส่วนภาพด้านขวา แล้วเราต้องหาด้านซ้ายแล้วภาพนี้มาใช้ โอเค เอาเป็นว่าเราไปหาภาพกัน หลังจากที่เราสำรวจสักพักนะ ตรงเนี้ยเราไม่ได้เก็บของนะ มันมีของอยู่ พี่จ๋า นี่มันต้องเป็นรหัสอะไรสักอย่างแน่เลย R 3ตัวใช่ไหม แต่ทำไม R ตัวแรกมันขีดขึ้น ของแบบนั้นมาอยู่ในบ้านของเรา ก็เป็นได้ของไร้ค่าเปล่าๆ คงเป็นขยะนั่นแหละ แต่ถ้าเราคิดว่ามันเป็นรหัสมันก็สนุก สนุกกว่านะ เอาล่ะ ไปล่าสมบัติกันเถอะ เฮ้ย เด็กไม่รู้จักโต อ่ะ เมื่อกี้เหมือนเราอ่านผิดฝั่งนะ แต่ไม่เป็นไร อ่ะ มีอะไรด้วย พี่รู้เรื่องราวเยอะจังเลย เก่งจัง ฮิฮิ เธอแค่โง่เฉยๆต่างหากล่ะ อะไรกันใจร้าย แต่มันก็เป็นเรื่องจริงแหละนะ เฮ้ย เหมือนน้องคนเป็นน้องนี่โดนด่าว่าโง่จนชิน แล้วก็ คิดว่าตัวเองแบบโง่ไปแล้วอะนะ อันนี้มาอ่านนี้อ่ะ วิธีเลี้ยงลูกยังไงให้ฉลาดด้วย100วิธี แนวทางการสอบเข้ามหาวิทยาลัยทีนะ มอทีเนี่ย เป็นมหาวิทยาลัยอันดับหนึ่งในญี่ปุ่น แล้วมีแต่หัวกะทิเข้าไปเรียนกันใช่ไหม คุณพ่อเองก็เป็นศิษย์เก่าจบจากที่นั่น แล้วก็ชอบพูดว่านอกจากมอทีแล้วที่อื่นมันไม่ใช่มหาลัยหรอก แต่เรื่องเข้ามหาลัยอีกตั้ง10ปีแท้ๆ พี่ก็จะเข้ามหาลัยนี้สินะ สุดยอดเลย เธอเองก็ด้วย ต้องเข้าที่นี่ให้ได้ หนูอ่ะ ไม่ไหวหรอก คุณพ่อบอกว่าพ่อหนูเป็นผู้หญิง แล้วยังโง่อีกต่างหาก ทำไมกัน สุดท้ายทัตสึมิได้เข้านะ แต่ว่าน้องไม่ได้เข้านะ เอาเป็นว่าเราไปไขพัซเซิลกัน ก็คืออันนี้นะ กล่องดนตรีที่ถูกล็อกไว้ ถ้าหมุนแล้วมันก็จะเปิดออก อ่ะ อันนี้คือคุณยายให้มาตอนวันเกิดนี่นา หมุนกี่รอบดี ไม่ 3รอบ คุณได้รับชิ้นส่วนภาพซ้ายนะ แค่นี้ก็ครบแล้วไหมนะ แปะเทปลงไปแล้วก็ พอเอารูปมารวมกัน คุณจะได้รับภาพถ่ายที่ทะเล เป็นรูปที่ทุกคนไปทะเลด้วยกันตอนเด็กมากๆสินะ จำไม่ได้เลยแฮะ น่ารัก ฮ่าฮ่า พี่จ๋าทำหน้าตลกทำไมอ่ะ แปลกชะมัด อะไรกัน ที่เธอเองยังทำแก้มพองปากยื่นเลยนี่ ฮิฮิ หนูก็จำไม่ได้หรอก แต่พอจำทุ่งดอกไม้บนเนินเขาริมทะเลได้น่ะ ว่ามีดอกไม้จิ๋วสีขาว บานสะพรั่นอยู่เต็มไปหมด สวยมากเลยล่ะ ก็น่าจะเป็นดอกฮารุจิองเหมือนเดิมนะ เอ๊ะ ก็จำได้นี่ อ่ะ แต่ว่าไปกรอบรูปที่ห้องนั่งเล่นมันว่างอยู่สินะ ถ้าใช้เสร็จแล้วเราเอาไปวางคืนตรงนั้นดีไหม ถ้าทำอย่างนั้นคุณพ่อกับคุณแม่จะกลับมาคืนดีกันไหมนะ เย่ เปิดได้แล้ว เอ๊ะ มันทำแบบนี้เองเหรอ ขอบใจนะ เฮ้ย ทัตสึนามิเขาเรียนมาจากน้องนะ วิธีสะเดาะกุญแจต่างๆเนี่ย ฮิฮิ ด้วยความยินดีจ้า อ่ะ เข้าห้องกัน เย่ ห้องของพี่จ๋าล่ะ เผื่อคุณพ่อกับคุณแม่มาเห็น เราซ่อนตรงเตียงแล้วกินกันไหม แค่เอาอีกไม่กินแล้วก็ทำหกก็พอแล้ว แปลไทยมันแปลประหลาดมากเลยนะ เวอร์ชัน DLC เนี่ย น่าจะรีบแหละ เอ๊ะ หนูไม่กินหกหรอกนะ <laughs> เอาว่าเราจะพยายามเกาคำให้นะ สำรวจเสร็จแล้วเหรอ เฮ้ย แสดงว่าต้องให้เราสำรวจห้องสินะ เอาเป็นว่าเราลองสำรวจก่อนแล้วกัน ถังขยะลึกลับ ถ้าของข้างในเต็มเมื่อไหร่ มันก็จะหายไปโดยอัตโนมัติ เสื้อผ้าทุกชุดถูกจัดเรียงไว้เป็นระเบียบ นี่มันไม่ใช่สิ่งที่เราจะจัดการเองได้ ชุดของพี่จ๋ามันมีแต่แนวที่ไม่เข้ากับพี่เนาะ คิดงั้นเหรอ ฉันไม่เคยคิดเรื่องนี้เลย พี่จ๋าน่ะเหมาะกับพวก น้ำตาลไม่ก็สีแดงมากกว่าสีดำตั้งเยอะ ก็จริง เหรอ ไม่ค่อยเข้าใจเลยแฮะ ที่จริงแล้วหนูเองก็อยากได้ชุดสีเหลืองบ้าง แต่คุณแม่ก็ซื้อแต่ชุดสีชมพูมาให้อ่ะ แถมคุณแม่ยังชอบซื้อชุดที่มีริบบิ้นอันใหญ่เบิ่มแบบนี้ทั้งนั้นเลย หนูอยากโตเป็นผู้ใหญ่เร็วๆจังเลยนะ อยากใส่ชุดสีเหลืองที่หนูชอบเยอะๆเลย ก็ว่าทำไมความทรงจำถึงใส่ชุดสีเหลือง อ๋อ อย่างนี้นี่เอง จะว่าไปแล้วพี่จ๋าชอบสีอะไรหรอ สีที่ชอบงั้นหรอ ไม่เคยคิดเลย แต่ถ้าให้เลือกก็คงสีฟ้าละมั้ง งั้นหรอ เหมือนเพิ่งเคยได้ยินครั้งแรกเลยล่ะ ทำไมถึงชอบสีฟ้ากันล่ะ ทำไมกันนะ เพราะเป็นสีของทะเลละมั้ง มีถ้วยรางวัลและของที่ระลึกวางอยู่ ถ้ามันสามารถทำให้คุณ ฮะ ยินดีได้ก็เพียงพอแล้ว เอาเหรอวะ ทำไมมันแปลแล้วมันประหลาดจังเลยเนี่ย ทั้งถ้วยจากการแข่งขันพู่กัน แข่งว่ายน้ำ แข่งกีฬา ดีดลูกคิด พี่จ๋าเก่งมากเลย ได้ถ้วยรางวัลตั้งเยอะ เอ๊ะ แต่ไม่มีรางวัลการแข่งขันวาดภาพเหรอคะ ก็รู้นี่ฉันวาดรูปห่วย เขาบอก แต่ว่าให้ฉันใช้ ฮะ สีสดใส ให้สมกับเป็นเด็กกว่านี้ พี่จ๋าเนี่ยดูทำได้ทุกอย่างเลย พอเห็นแบบนี้แล้วหนูก็คิดว่าพี่น่ารักจังเลยเนาะ ฮะ เลิกพูดแบบนั้นเถอะน่า ฮึ <laughs> ล้อเล่นจ้า น่ารักเนาะ มีแค่เราเท่านั้นที่รู้ว่าเรานั่งเรียนไปกี่ชั่วโมงแล้ว แค่เขียนตัวเลขไว้พอเป็นพิธีก็พอแล้วนี่ โอ้โห แนะนำให้พี่โกหกนะ ถ้าทำแบบนั้นคะแนนสอบก็จะต่ำลงนะสิ ตั้งใจทบทวนจริงจังจะดีกว่านะ เสียใจด้วยเพราะหนูไม่ชอบเรียนเลยสักนิด ฉันเองก็ใช่ว่าจะชอบทำแบบนั้นสักหน่อย นี่คืออะไรอ่ะ มันอ่านว่ายังไงอ่ะ โอ้ เออ เราข้ามแล้วกันนะ <laughs> เราข้ามแล้วกันนะ อะไรอ่ะ หนูไม่เข้าใจเลย <laughs> โอเค เราขี้เกียจอ่านนะ พระเจ้าจะมีวันให้บททดสอบที่มนุษย์ไม่สามารถก้าวข้ามไม่ได้นะ โห คิดไปแล้วเชียว พี่จ๋าต้องเทพมากๆ นั่นสินะ ไม่มีเรื่องไหนที่เราไม่สามารถก้าวข้ามได้หรอก ไม่มี ฮะ เช้าไหนที่ไม่สิ้นสุด ไม่มีค่ำไหนต่างหาก หนูแค่แกล้งพูดผิดต่างหากเรา เอ้ย อันนี้เราไม่แน่ใจนะ น่าจะเป็นเกี่ยวกับของคิดเนาะ <laughs> โง่ของแท้เลยแฮะ อาโออิเนี่ย แต่เห็นปะ เวลาที่ทัตสึนามิพูดถึงอาโออิเนี่ย ตอนเด็กเนี่ย เขาจะยิ้มเลยนะ ก็เป็นความสัมพันธ์เชิงบวกนะ อ่ะ เอาเป็นว่าเรานอนเลยแล้วกัน สำรวจเสร็จแล้วเหรอ อืม เอาล่ะ รีบกินกันเถอะ นี่ สองพี่น้องก็แอบกินหนมนะ ถ้าเป็นที่นี่ไม่มีทางถูกจับได้แน่นอน สมแล้วที่เป็นพี่จ๋า แต่ก็ยังน่าเป็นห่วงอยู่นะ ถ้าคุณแม่รู้ว่าเธอไม่ได้อยู่ในห้อง ก็ความแตกกันพอดี ไม่เป็นไรหรอกน่า ต่อให้จะโดนโกรธ แต่เราไม่ได้กำลังทำเรื่องไม่ดีกันอยู่นี่นา เรื่องไม่ดีงั้นเหรอ นั่นสินะ น่ารัก นี่เอาอีก ฉันเป็นเด็กใช้ไม่ได้ เป็นเด็กไม่ดี ตามที่คุณพ่อบอกหรือเปล่า ถ้าการที่ไม่ทำให้คุณพ่อเสียใจ คือสิ่งที่เด็กดีควรทำ งั้นฉันคงไม่ใช่เด็กดีที่ว่า ฉันเป็นเด็กไม่ดีสินะ พี่จ๋าไม่ใช่เด็กไม่ดีสักหน่อย หนูรู้มาตลอดว่าพี่พยายามมากแค่ไหน หนูน่ะนะ คิดจริงๆว่าพี่อะสุดยอดมากๆ ทั้งมีความรู้รอบตัว วิ่งก็เร็ว ถึงจะเป็นคนขี้โมโห แต่ก็ใจดี เฮ้ย แต่เรื่องจริงนะ หนูไม่อยากให้พี่คิดว่าตัวเองไม่ดีเลย เอาอีก ไม่ใช่ว่าเธอแกล้งทำตัวโง่ๆมาตลอดเหรอ ฮะ หมายความว่ายังไงอะ หนูโง่จริงๆ คุณพ่อก็บอกอยู่ ไม่ใช่แบบนั้น แต่ตอนเย็นเธอก็ยังปกป้องทุกคนอยู่เลยนี่ หมายความว่ายังไงกัน หนูแค่รู้สึกว่าอยากทำ ก็เลยทำเท่านั้นเอง โทษที ลืมที่พูดเมื่อกี้ไปเถอะ รีบกินกันเถอะ งั้นแบ่งครึ่งกันนะ ฮึบ ยายโง่เอ้ย นี่มันครึ่งตรงไหน ของเธอมันน้อยกว่าชัดๆ เฮ้ย เราชอบมากเลยอ่ะ ไม่เห็นเป็นไรเลย หนูยังอิ่มอยู่เลย ทัตสึนามิรู้สึกทรมานนะ ถ้าเราเป็นแบบ ROE ถ้าเป็นแบบเจ้าแมงป่องตัวนั้น เราจะมีความสุขไหมนะ ใช่แล้ว ยายนั่นคิดว่าถ้าเพื่อใครสักคนแล้ว ไม่ว่าตัวเองจะเป็นยังไง ยายนั่นก็ไม่สนใจทั้งนั้น ไอ้จุดนี้ของเธอมันทำให้เราเดือดดาลและอิจฉาริษยามากเหลือเกิน อาโออิ น้องสาวฝาแฝดของเรา คนที่เคยเป็นครอบครัวของเรา คนที่เราแสนจะเกลียดชัง งั้นเหรอ ที่นี่เป็นบ้านของเราจริงๆสินะ มันเป็นความทรงจำของเรา ความคิดสำนึกเสียใจ หรือความกลัว แล้วที่นี่มันคืออะไรกันแน่ เอ๊ะ รุ่นพี่ อยู่ที่ไหนกันครับ แปลกจัง ต้องรีบตามหาแล้ว อ่ะ ไป หารุ่นพี่กัน อะไรตกอยู่อ่ะ เฮ้ย นี่มันตั๋วเหรอ นี่มันตั๋วที่อยู่ในสถานีนั้นนี่ ทำไมมันถึง ตั๋วอันนี้อย่าบอกนะว่า มันคือสิ่งที่แบ่งปันความทรงจำของเราให้กับเขา แล้วความทรงจำของที่นี่ล่ะ ไม่นะ อ๋อ ใช่ นี่ไง ดอกฮารุจิโอมันหายไปแล้ว หรือว่าฮารุคุงจะอยู่ที่นี่ อ่ะ เราเข้าไปเลยแล้วกัน เฮ้ย นี่มันอะไรกัน มีอะไรอยู่ รุ่นพี่ อะไรอะสภาพห้อง เอ๊ะ สึนามิเป็นอะไรไปน่ะ เรารุ่นพี่ทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ ประตูมันไม่น่าเปิดได้ เพราะดอกไม้นี่ ทำไมน่ะเหรอ ก็ฉันอยู่กับนายมาตลอดนี่ และเพราะฉัน มองนายมาตลอดยังไงล่ะ เฮ้ย เลยรู้ว่านายเป็นมนุษย์ที่น่ารังเกียจขนาดไหน อะไรดีอ่ะ ใครก่อน รุ่นพี่ตัวปลอมแน่ พูดอะไรอ่ะ ไม่มีใครสนใจแกทั้งนั้น แกน่ะมันตัวคนเดียว ถ้าแก ไม่ เกิดมาก็คงดี เฮ้ย นี่มันบทสนทนาเหมือนลูป A เลยปะ ไม่ A ก็ B อะจำไม่ได้ ใครกัน นี่ไม่ใช่ฮารุคุง สังหรณ์ใจไม่ดีเลย ต้องรีบหนีแล้ว เรียบร้อย ไม่รอดแน่ โหเว้ย ทำไมถึงเป็นแบบนี้ไปได้ ทางออกอยู่ไหนกันเนี่ย เฮ้ย นี่มันที่ไหนเนี่ย เอาเป็นว่าต้องไปตรงนั้นก่อน ห้ามหันหลังกลับ มองแค่ข้างหน้าเท่านั้นเหรอ อ่ะ กลับด้วยกันเถอะพี่ อ่ะ เขาบอกห้ามหันหลังกลับนะ โอ้โห สะบัดด้วย นี่มันอะไรกันเนี่ย ทำไมถึงเป็นแบบนี้ได้ ทำอะไรน่ะ แกกำลังจะผิดสัญญาใช่ไหม สัญญาเหรอ เอ๊ะ หมายความว่ายังไง รุ่นพี่ ไม่สิ ฮารุคุง หยุดนะ อ่ะ สัญญากับผมทีว่าเราจะไปด้วยกัน ผมก็จะไปด้วยกัน ผมน่ะ ฮารุ เหลืออีก3สถานีเหรอ ทัสึนามิ ทัสึนามิ เป็นอะไรหรือเปล่า เอ๊ะ รุ่นพี่ ทำไมเราถึงมาอยู่ที่นี่ ก็ฉันจำได้แค่ไปหน้าห้องนั้นด้วยกันกับทัสึนามิ แล้วความทรงจำหลังจากนั้นก็เลือนลาง แล้วพอรู้ตัวอีกทีก็มาอยู่ที่นี่แล้ว งั้นเหรอครับ งั้นนั่นก็เป็นฮารุคุงตัวปลอมเหรอ แล้วเลือดนั่นทำไมมันถึง นี่ทัสึนามิ นายดูเครียดๆนะ เป็นอะไรหรือเปล่า ไม่ครับ ไม่มีอะไรทั้งนั้นครับ <laughs> งั้นเหรอ ถ้างั้นก็ดีแล้วล่ะนะ แต่มีอะไรเกิดขึ้นที่สถานีนั้นกันนะ สุดท้ายแล้วก็ไม่ได้เบาะแสอะไรมาเลย นั่นสินะครับ ทั้งตั๋วใบนั้น ทั้งตึกร้างนั่น มันคือความทรงจำของเรา บางทีไม่เล่าให้ฮารุคุงฟังจะดีกว่า แล้วรถไฟขบวนนี้กำลังมุ่งไปที่ไหนกันอะ มีแต่วิวที่ไม่เคยเห็นทั้งนั้นเลย น่าตื่นเต้นจังเลยเนาะ ทัสึนามิ ไม่ มันมีอะไรบางอย่างแปลกไปจริงๆ รถไฟขบวนนี้ก็มีแต่ปริศนา แล้วมันกำลังมุ่งไปที่ไหนกันเนี่ย เอาล่ะ เหมือนในรถไฟนี้มีบางอย่างเปลี่ยนไปด้วย เราเริ่มตามหาเบาะแสกันดีกว่า จะว่าไปล็อกเกอร์อันนั้นเป็นยังไงบ้างนะ โอเค เอาเป็นว่า เราจบ part 2ที่ตรงนี้แล้วกันนะ อาจจะสั้นไปสักหน่อย แต่เดี๋ยว part 3จะมายาวๆ และเช่นเคยนะ ขอขอบคุณรายชื่อสมาชิกอย่างเป็นทางการดังต่อไปนี้ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ